คุณผู้ชมคะเพื่อที่จะเปลี่ยนความสามารถในการทำงานการให้บริการของรัฐไทยให้ smart ให้เข้าสู่โลกยุคดิจิทัลมากยิ่งขึ้น ควรจะต้องทำอย่างไร และบทเรียนที่เราได้นำมาคุยกันในคิดยกกำลังสองคราวที่แล้ว เรื่องของเอสโตเนียน่าจะมาปรับใช้ในไทยได้อย่างไรหรือไม่ คิดยกกำลังสองกับดร.สมเกียรติ ตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะใครๆก็คงอยากจะให้ระบบของรัฐบาลนี่ smart มากยิ่งขึ้นนะคะอาจารย์ ในไทยนี่พอจะเป็นไปได้ไหมคะ
ครับคราวที่แล้วเราคุยกันเรื่องเอสโตเนียนะครับทุกคนจะรู้สึกว่าโอ้โหรัฐบาลประเทศนี้ทำไม smart จังนะครับอำนวยความสะดวกประชาชนได้มากมายวันนี้มาดูกันครับว่าจะสร้างรัฐไทยอย่างไรให้ smart ครับ
เรื่องของความ smart นี่น่าจะเริ่มต้นจากการเก็บข้อมูลประมวลข้อมูลต่างๆของไทยนี่ถือว่าเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ลองคิดกันดูแล้วกันนะครับคุณณัฐาครับคนไทยลงทะเบียนกับรัฐไปในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้นะครับบ่อยแค่ไหนครับเอาตั้งแต่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับซึ่งสร้างฐานข้อมูลก็ใหญ่พอสมควรแต่ถัดมา2ปีครับรัฐบาลอยากชวนประชาชนมาชิมช็อปใช้ก็ต้องลงทะเบียนกันอีกรอบหนึ่งครับและปี 2563 นะครับเกิดโควิดระบาดเราไม่ทิ้งกันเราก็ต้องมาลงทะเบียนกันอีกรอบหนึ่งครับและเราจะเที่ยวด้วยกันเราก็ต้องมาลงทะเบียนด้วยกันอีกครั้งหนึ่งครับการเก็บข้อมูลจากประชาชนบ่อยๆนะครับทำให้เกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะรัฐไทยเก็บข้อมูลแบบ smart พอหรือยังรัฐไทยบริการประชาชนแบบดีพอหรือยังครับคุณณัฐาครับ
ค่ะช่วงหลังจะใช้บริการอะไรก็ต้องไปเริ่มลงทะเบียนนับหนึ่งใหม่เรื่อยๆนะคะหมายความว่าอะไรคะกับการลงทะเบียนบ่อยๆเนี่ยค่ะ
ข้อสันนิษฐานอย่างหนึ่งนะครับที่ผมเห็นก็คือแปลว่ารัฐไทยไม่ค่อยรู้จักประชาชนหรือเปล่าครับจริงๆแล้วนะครับคำว่าสถิตินะครับภาษาอังกฤษ statistics นะครับคำนี้มีรากศัพท์มาจากคำว่า state คือคำว่ารัฐแปลว่ารัฐตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับตั้งแต่รัฐจีนหรือรัฐในยุโรปครับถ้าจะเป็นรัฐได้ต้องรู้จักประชาชนรู้ว่าประชาชนทำอะไรใครอยู่ที่ไหนเวลาประชาชนเดือดร้อนจะได้ช่วยเหลือประชาชนได้ครับ แต่กลายเป็นว่ารัฐไทยนะครับดูเหมือนไม่ค่อยรู้จักประชาชนครับโดยเฉพาะประชาชนที่ถูกเรียกว่าเป็นพวกนอกระบบครับนอกระบบหมายความว่าคนที่อยู่นอกประกันสังคมนะครับหรือคนที่ อยู่นอกระบบภาษีนะครับภาษีเงินได้ที่ต้องจ่ายกันนะครับทั้งธุรกิจและประชาชนที่อยู่นอกระบบแบบนี้ดูเหมือนว่ารัฐไทยไม่รู้ว่าคนเหล่านี้อยู่ที่ไหนทั้งที่เป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นครับบริการต่างๆที่ภาครัฐออกมาซึ่งเจตนาดีอยากจะช่วยเหลือประชาชนอย่างเช่นโควิดระบาดเนี่ยนะครับจึงไม่ค่อยตอบโจทย์เพราะว่ารัฐไทยไม่ค่อยรู้จักประชาชนอันที่จริงรัฐไทยนะครับเคยพยายามเก็บข้อมูลครั้งสำคัญและผมก็เคยมาคุยในรายการคิดยกกำลังสองนี้ก็เชียร์ให้ทำได้ดีๆนะครับก็คือข้อมูลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับแต่ว่าระบบนี้ยังพัฒนาไม่สมบูรณ์แล้วดูเหมือนว่ายังไม่ได้ค่อยต่อยอดอย่างที่ควรจะเป็นระบบจึงมีการเก็บข้อมูลแบบกระปิดกระปอยประปรายประปรายอย่างที่เราคุยกันนี้ด้วยครับเก็บอย่าง smart นะครับอาจารย์อิสกุลอุณหเกตนะครับเสนอแนวความคิดไว้ บอกว่าจะต้องทำ3อย่างครับ อย่างแรกก็คือเก็บเท่าที่จำเป็นครับ อย่าไปเก็บซ้ำซ้อน อย่างกรณีของเอสโตเนียนะครับ เราก็จะเห็นว่าเอสโตเนียขอข้อมูลจากประชาชนครั้งเดียว ครั้งที่2ถ้าเป็นข้อมูลที่รัฐมีอยู่แล้ว รัฐจะไม่ขอครับ ของไทยเราก็จะเห็นว่ายังไม่เป็นแบบนี้เลย เรายังต้องบอกว่าเราอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ ทุกครั้งทุกครั้งที่เราติดต่อกับภาครัฐนะครับ และเก็บมาแล้วรัฐต้องคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลให้ดีครับ อย่าปล่อยให้รั่วไหลออกไปนะครับ ประการที่ 3 ก็คือเดี๋ยวนี้นะครับภาครัฐอาจจะไม่ได้เก็บข้อมูลเอง ให้ องค์กรเอกชนนะครับให้ธุรกิจเก็บข้อมูลให้นะครับไม่ว่าจะเป็นเก็บข้อมูลผ่านแอปเป๋าตังนะครับชิมช็อปใช้เราเที่ยวด้วยกัน ให้เอกชนเก็บให้ครับ สิ่งที่ผมได้ยินมาและเกิดความเป็นห่วงก็คือ พอให้เอกชนเก็บข้อมูลให้ รัฐไม่สามารถใช้ข้อมูลตัวนั้นได้เองนะครับต้องไปขอจากเอกชนมากลายเป็นเอกชนเป็นเจ้าของข้อมูลไป ถ้าเป็นอย่างนี้ก็แปลว่าเก็บไปอีกกี่ที รัฐก็จะไม่ได้ข้อมูลทำให้ฐานข้อมูลของรัฐมันดีขึ้นเลยครับ
การเก็บให้ smart เนี่ยอาจจะต้องหมายถึงการเชื่อมโยงฐานข้อมูลระหว่างกันด้วยไหมคะ
ถ้าจะเก็บให้ smart แปลว่าต้องเชื่อมอย่าง smart ด้วยครับ อย่างเอสโตเนียนะครับบัตรใบเดียวใช้บริการของรัฐได้เกือบทุกบริการ แปลว่าหน่วยงานของรัฐต้องเชื่อมข้อมูลกันครับ ในกรณีประเทศไทยนะครับจะดีแค่ไหนถ้าเกิดเรามีภาครัฐที่เชื่อมข้อมูลกัน ถ้าเราอยากจะเปิดร้านอาหารนะครับ เราก็ไปขออนุญาตจดทะเบียนธุรกิจนะครับ แล้วก็ขออนุญาตเปิดร้านอาหาร ขอไฟฟ้าขอน้ำประปานะครับ จ้างแรงงานเข้าประกันสังคม แล้วก็ทำการตลาดโดยใช้การยื่นครั้งเดียว เราไม่ต้องไปยื่นแต่ละครั้ง เราต้องบอกว่าร้านของเราอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ ไปขอไฟฟ้าก็ต้องบอกอีกทีนึง ไปขอประปาก็ต้องบอกอีกทีหนึ่งครับ อันนี้กลายเป็นของปกติในประเทศไทย แต่ถ้ารัฐจะ smart นะครับ ต้องยึดประชาชนเป็นตัวตั้ง ช่วยให้ประชาชนประหยัดเวลานะครับ เข้าเว็บเดียวตอบโจทย์ได้หมด แล้วหลังบ้านรัฐไปเชื่อมกันเองครับ ไม่ใช่รัฐโยนภาระให้ประชาชนต้องวิ่งไปกับแต่ละหน่วยงานแต่ละหน่วยงานอย่างที่เป็นอยู่ปัจจุบันครับ สุดท้ายนะครับ เก็บ smart นะครับ เชื่อม smart แล้วต้องเปิดอย่าง smart ด้วยครับ เพื่อเอาข้อมูลของรัฐนะครับ ออกไปให้ประชาชนใช้ด้วยนะครับ ประชาชนจะได้ไม่ต้องไปเก็บข้อมูลซ้ำๆกันอีกนะครับ ที่สำคัญการที่รัฐจะเปิดข้อมูลทุกวันนี้เปิดกันน้อย มีข้อเป็นห่วงอย่างหนึ่งก็คือ กลัวว่าข้อมูลของภาครัฐยังไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ กลัวว่าเปิดไปแล้วจะถูกเสียงตำหนิจากประชาชน เพราะฉะนั้นการเปิดอย่าง smart อย่างแรก ต้องเปิดใจนะครับว่าไม่เป็นไรถ้าข้อมูลผิดนะครับ เพราะว่าการเปิดออกมาแล้วประชาชนช่วยกันชี้ให้เห็น ก็จะสามารถไปแก้ข้อมูลได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นครับ และเมื่อรัฐได้ข้อมูลที่ดีแล้วนะครับ ก็เปิดให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายแต่ละกลุ่ม เช่นประชาชนทั่วไปนะครับ อาจจะอยากได้ข้อมูลภาพรวมนะครับ Active Citizen นะครับที่ไปรณรงค์เรื่องต่างๆทำเรื่องอะไรดีๆให้กับสังคม เขาก็ต้องการข้อมูลอีกแบบหนึ่ง และพวกนักพัฒนาระบบนะครับเขาก็อยากได้ข้อมูลที่มีรายละเอียดมากขึ้น จะได้ไปสามารถพัฒนาบริการ ซึ่งจะช่วยภาครัฐได้อีกแรงหนึ่งด้วยครับ เพราะฉะนั้นต้องเปิดอย่าง smart ด้วยครับ
แล้วจะทำยังไงถึงจะให้เกิดบูรณาการได้แบบขนาดนี้คะอาจารย์เพื่อที่จะทำให้รัฐบาลไทยเนี่ยดู smart มากขึ้นคะ
ครับสำคัญที่สุดเลยนะครับใจต้องมาก่อนครับ <laughs> ว่าจะต้องการบริการประชาชน
ค่ะ
ไม่ยกภาระไปสู่ประชาชนครับถ้าทำแบบนั้นได้นะครับภาครัฐก็จะเชื่อมข้อมูลกันได้นะครับเชื่อมข้อมูลกันได้ก็จะไม่เก็บแบบประปรายประปรายนะครับก็จะเก็บแบบ smart มาเชื่อมแบบ smart กันได้แล้วสุดท้ายนะครับก็ทำใจกว้างเปิดอย่าง smart เพื่อให้ไทยมีเศรษฐกิจที่อยู่อาศัยฐานข้อมูลได้หลายประเทศมีสตาร์ทอัพนะครับใช้ข้อมูลของรัฐสร้างเป็นธุรกิจสตาร์ทอัพที่กลายเป็นยูนิคอร์นมีมูลค่าเกินกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ได้ประเทศไทยยังไม่มีสาเหตุส่วนหนึ่งนะครับผมเชื่อว่า ธุรกิจสตาร์ทอัพของไทยไม่มีข้อมูลที่ดีพอด้วยครับ
ก็ต้องเริ่มกันที่ความคิดก่อนนะคะเรื่องของทัศนคติตั้งใจว่าต้องการที่จะให้เป็นรัฐบาลที่ smart แล้วก็นำไปสู่การให้บริการที่เชื่อมโยงถึงกันโดยเฉพาะเรื่องของข้อมูลและดึงภาคเอกชนเข้ามาช่วยกันด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
คุณครับ